ครับสวัสดีครับ ผมท็อปทุนาศึกครับทีเคพระเครื่องคนไทยครับ วันนี้เราก็นำพระสมเด็จ ต่างๆนะครับมีทั้งวัดระฆังบางพรมนะครับนะทั้งพิมพ์นิยมแล้วก็ไม่นิยม นะครับแต่ค่าความเก่ามันมีเห็นได้ชัดเจนนะครับ หลักๆก็ขอเท้าความนิดนึงนะครับ ผมทำคลิปออกไปนะครับ เพื่อถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังๆที่เข้ามาศึกษาในพระสมเด็จนะครับ ท่านไหนที่ชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ เราเป็นคนนักสะสม และก็ศึกษาหาความรู้กับพระองค์จริง นะครับแล้วก็เก็บสะสมมาค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรนะครับ สิ่งไหนที่ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับส่วนตัวแล้ว ผมทำคลิปทีไร ก็จะโดนลาม่ากันมาตลอดเวลาทุกครั้ง นะครับก็ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะแล้วก็ไปดูคลิปของ ต่างๆนานาหรือคนดังต่างๆก็ ไม่ค่อยมีคนอะไรที่จะลาม่าอะไรมากมายนะครับ นะ ก็ มันติเตียนกับเรื่องอื่นๆนะครับ นอกจากพระสมเด็จแล้ว อย่างที่บอกแหละครับนะเราประชาชนคนธรรมดา ถูกไหมครับ เราใฝ่หาความรู้เราได้ความรู้ด้วยความ ค้นหาแสวงหาทดสอบทดลอง กับพระสมเด็จนะครับจึงได้เห็นความเก่าหรือเห็นวัตถุโบราณในการตรวจสอบ เรามีอะไรเราก็มาแบ่งปันความรู้กัน นะครับเพื่อจะถ่ายทอดออกไปนะครับสิ่งใดที่เอาออกไปแล้ว เกิดประโยชน์ มันก็โชคดีไปนะครับ กับคนบางกลุ่ม อาจจะเสียผลประโยชน์หรือไม่เสียผลประโยชน์ผมไม่รู้นะครับ เขาจะชอบใจหรือไม่ชอบใจแต่ด้วยมารยาทนะครับอยู่ในสังคม ในสื่อออนไลน์นะครับก็ขอความกรุณาครับถ้าไม่ชอบก็กดผ่านไปวันนี้ผมมีมาให้ดูแบบจุใจ เต็มคาราเบลเลยนะครับนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบางอย่างเราได้ดูได้ค้นหาได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ อ่ะมาผม มีหนังสือมาให้พี่ๆคนที่ติดตามดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็ปัจจุบันก็ตามตำราทั่วๆไปก็ องค์พระที่อยู่ในหนังสือในตำราก็เหมือนกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นขององค์ดังองค์อะไรต่างๆนะครับ นี่องค์ครูเอื้อ หลังก็เป็นกาบหมาก นะครับ คาบเนื้อขาวเนื้อนวล ขนาดเท่ากับองค์จริงนะครับ ส่วนตัวแล้วก็มีนะครับก็เคยเห็น นะครับอาจจะตัดชิดบ้างตัด แหวกแนวบ้างก็ตามธรรมชาติของพระสมเด็จนะ ก็ลองดูครับลองเทียบดูนะครับ นะ มีทั้งเรียวทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ตามอัตราคุณภาพนะตำราเล่มนี้ก็รวบรวมนะครับ เหมือนกับรวบรวมใน พระสมเด็จองค์ดังๆต่างๆ ในบรรดาพระสมเด็จนะครับองค์นี้ก็จะถือเป็นองค์ดังองค์หนึ่งนะ ยอดฮิตเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจดจำเนื้อหลายท่านก็เรียนรู้และศึกษาพร้อมไปกันด้วยกันนะครับ กับผมพระเครื่องทุ่งชนะศึก มาค่อนข้างยาวนานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ มาดูกัน นะผมจะมีองค์เก่ง เนาะ องค์ที่มีดราม่ากันเยอะมากผมก็ไม่อยากเอาออกมาให้ดูแล้วแหละนะครับนะ ส่วนตัวก็ใครที่ชอบในสไตล์พระสมเด็จดูง่ายเห็นไหมครับ ดูไม่ยาก การทำเก๊ที่ทำไม่ได้ก็คือ การหดย่น ของ ตัววัตถุนะครับแล้วก็บ่งบอกได้นะครับ ความแกร่ง ต่างๆนะครับเนื้อมวลสารต่างๆนะครับที่มันทำไม่ได้ ตัวพิมพ์ก็สามารถก๊อปปี้ได้แบบแทบจะ 100% แล้วนะครับปัจจุบันนะ พื้นผิว ที่มีการหดย่นแบบนี้ครับ เนาะค่อนข้างที่จะ ทำได้ยากนะครับถ้าทำได้ก็ยกกันมาให้ดูแล้วกันนะครับนะ ส่วนตัวแล้ว ผมว่าคุ้มค่าครับได้ดูพระสวยๆ พระที่มีคุณภาพ สมบูรณ์แบบเดิม นะครับนี่มีรอยซ้อนนะครับนี่ธรรมชาติโดยหลัก นะครับเสียนเกตความคมชัด เนาะพระ กดทีละองค์นะครับ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันทำชาวบ้านช่วยกันทำตามประวัติตามตำราต่างๆนะครับ เนื้อความเก่า นะครับบาสภาพดีมากสมบูรณ์มากนะครับสำหรับองค์นี้ นะอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมครับ นี่มีคราบแก้วไซขึ้นบางๆเห็นไหมครับ แบบนี้มัน บอกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าถึงหรือไม่ถึง นะครับ หลักๆเห็นไหมครับ นะครับมีแคลไซต์เกิด พระถ้าใครได้ศึกษาร่วมกันก็จะรู้ว่าการล้างพระหรือการ เก็บรักษาพระ ครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับองค์นี้นะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่อยากจะมาบอกว่าเราดูกันด้วยสุภาพชนนะครับ นะใครชอบก็ว่ากันไป นะครับถ้าไม่ดีก็แค่กดผ่านกดเลื่อนไป นะครับพระมีคุณค่ามีราคาไม่อยากให้ทุกคนด้อยค่า ในพระสมเด็จ วันหนึ่งที่หายสาบสูญไปยาวนาน นะครับดูขอบนะครับ มาสเตอร์ยังเห็นชัดเลยองค์นี้สมบูรณ์ที่สุด นะ คาบดีมากครับ การหดย่นชัดเจน ซอกแขน ความ balance ของการหดตัวครับ เห็นไหมครับ การยุบการย่นนะ ขนาดนิยมครับนะ วันเวลาที่ผ่านมานะครับ ก่อนโควิด พระสมเด็จได้หายสาบสูญไปยาวนานหลายสิบปีนะครับกว่าจะเจอได้สักหนึ่งองค์ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ตอนช่วงเกิดวิกฤตโควิดนะครับ ชาวบ้านก็แห่กันออกมาขายทั่วกันไปตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ได้ราคาบ้างเซียนซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะครับ เอาที่ถูกตาถูกใจที่ชอบตาชอบใจเขาก็ซื้อนะครับในส่วนตัวนะ สิ่งที่ผมเห็นนะครับนะผมก็เก็บมาเรื่อยๆครับ ศึกษาแล้วเก็บมาเรื่อยๆ ความสมบูรณ์ความชัดเจนความสวยเป็นหลักนะครับ การหดย่นความแกร่งมีอยู่ในตัว วันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีฝั่งนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ มีการขยับเหมือนกับตรงนี้ครับเห็นไหมครับนะครับ ซุ้มก็จะมีขยับฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะลาดลงมานะครับผ่าหวายเรียกผ่าหวาย ซุ้มผ่าหวายครับ มีการขยับตั้งแต่นี่นะครับ1 2 3จุดนะวันนี้ก็1 2 3 3จุดเหมือนกันนะครับ ก็เอาเทียบเทียบแล้วกันนะครับนะวันนี้ขอบยังชัดนะครับ จุด master ยังเห็นได้ชัดเจน ความสวยก็อยู่ที่พวกพี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันเนาะอยู่ที่การกดไลค์ของพวกพี่แล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้นะก็มีมาให้ดูเยอะครับ ในส่วนตัวผมเก็บไว้เยอะค่อนข้างเก็บและรักษาไว้อย่างดี ได้มาก็สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราก็มาเก็บทำความสะอาดนะครับ แล้วเก็บเนื้อไว้นะครับ นี่ขนาดนิยมครับพระตระกูลนี้อยู่หลักแสนอยู่แล้วนะครับนะความสวยชัดเจนมากนะครับ ให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปวิดีโออาจจะไม่ได้ยาวนานนะครับ นี่ก็อยากมาบอกให้ชัดเจนนะครับนะคือทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะทำคลิปวิดีโอหรือว่าทำการเรียนรู้หรือนำพระขึ้นมาโชว์ตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็อยากให้พี่ๆหลายๆท่านก็ช่วยเมตตาหรือว่าคนที่เขาไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรนะครับ แต่เขาทำคลิปขึ้นมาเราแค่กดดู และทำความเข้าใจอันไหนที่ไม่เข้าใจหรือมันไม่ตรงกับหลักเกณฑ์ของทุกท่านที่ศึกษาในพระสมเด็จพี่ก็ผ่านไปนะครับ เราให้กำลังใจกับคนเหล่านี้ดีกว่านะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่า คือมันโดนคอมเมนต์ค่อนข้างไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับทำมากี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ มันก็เกิด แต่ดราม่าต่างๆ ผมก็ไม่รู้ว่ากลุ่มคนพวกนี้เขา มีจิตใต้สำนึกแบบไหนนะครับนะ ส่วนตัวแล้วคือคุณชอบก็ชอบครับนะผมก็ไม่เคยไปติเตียนใครนะครับ ดูด้วย ใช้วิจารณญาณในการชมทุกอย่างนะครับ ส่วนตัวแล้ว คุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบอันนั้นคือมันก็อยู่ในใจคุณนะครับคำวิพากษ์วิจารณ์มันถ้ามันตรงประเด็นมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนอกประเด็นซะส่วนใหญ่ นะนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนะครับนะ ไม่มีใครทำเก๊สภาพแบบนี้ได้หรอกครับเนี่ยคราบแคลไซต์แบบนี้มันทำไม่ได้หรอกครับ นะถึงทำได้ก็ตรวจได้นะครับ ต้องบอกพวกพี่อย่างนี้นะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีหลายสถาบันหลายชมรมต่างๆก็สามารถตรวจ หาความเก่าของอายุวัตถุได้แล้วนะครับ แล้วก็สมเด็จพระเจ้าโตพระของสมเด็จพระเจ้าโตรังสีนะครับ ก็150-160 ปีละ ถ้านับจากวันที่มรณภาพไปนะครับ มันก็ตรงประเด็นนะครับ วัตถุโบราณที่อายุถึง150 ปี 160 ปี 200 ปีขึ้นไปนะครับ ที่ใช้วัตถุธรรมชาติ นะครับ วัตถุดิบธรรมชาติในการ สร้างวัตถุหนึ่งชิ้นขึ้นมา โดยการหมักหมมต่างๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นหินปูนแล้วนะครับ เพราะหลักๆก็คือ พระสมเด็จก็คือใช้ปูนเปลือกหอยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับกายภาพของเขาในการเปลี่ยนแปลง100 กว่าปี200 ปี เขาก็จะกลายเป็นหินปูนเป็นหลักนะครับกายภาพก็จะเห็นตามหลักของหินปูน นะครับ มันหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ แบบนะครับ ก็ไปปีกย่อยกันไปอีกนะครับ วันนี้เอามาให้ดูความสวย นะครับสามองค์นี้ที่ให้ดูกันไป ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ยังอยู่ในหลักการที่สมบูรณ์นะครับ นี่ก็มีหนึ่งองค์ นะอาจจะยาวนานนิดนึงอาจจะเบื่อ ถ้าคนที่ชอบดูความสวยความงามหรือว่า นักสะสมผมเห็นแล้วเชื่อว่าคุณต้องว้าวแน่ๆนะครับในพระสมเด็จเหล่านี้ นี่เป็นเนื้อนิยมนะครับ ขนาดนิยม พระสมเด็จมีทั้งหมด 5 ขนาด 5 ไซส์นะครับพิมพ์นิยมขนาดนิยมก็จะเป็น พิมพ์วัดระฆังแบบนี้นะครับ ขนาดนิยมก็กว้าง 2.2 สูง 3.5 นะครับ ตามหลัก ทั่วๆไปใน พิมพ์นิยมนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ ก็สูง 3.7 นะครับ กว้าง 2.5 นะครับ หลักๆเลย มีการหดย่นเห็นไหมครับ การยุบย่นแบบนี้มันทำไม่ได้หรอกครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยร่องเลยครับ นะ คุณจะอบคุณจะตากแห้งยังไงก็แล้วแต่ครับ ยังไงความเก่าก็ต้องมีบ่งบอก ยิ่งวัตถุ อายุครบ200 ปี 150 ปีด้วย เป็นหินปูนแล้วด้วย มันก็จะมี กายภาพของเขาเป็นหลักอยู่แล้วครับนะครับ มันก็จะบอกให้ทุกท่านได้รู้ว่าวัตถุเหล่านี้ อายุถึง150-160 ปี มันมีบอกอยู่แล้ว นะครับ แค่เปรียบเทียบดูเท่านั้นเอง นะครับ วิธีการตรวจก็มีหลายๆอย่างนะครับ ก็ฝากกดติดตามที่เพจพระเครื่องยุทธศึกได้นะครับ ถ้ามีความรู้ต่างๆ ที่จะมอบให้เราก็แบ่งปันความรู้กันไปนะครับโดยการทดลองการทดสอบของผม ผมก็เจออะไรผมก็แจ้งแถลงแข็งไขหมดแล้วนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ ศึกษาโดยที่ระมัดระวังนะครับพระสมเด็จมีการเสียเงินศูนย์เปล่ากันเยอะนี่ กูเก่าบางขุนพรหมดูง่ายมาก ดูแบบจับตาดูง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรยุกยิกเลยครับนะครับ แบบนี้เดิมๆนะครับ บอกว่าเดิมๆเลยนี่นะครับ ชัดเจนมาก ใครว่าชัดเจนผมฝากกด1กด9หรือกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้มาให้ดูกันแบบนี้เนื้อในครับเห็นไหมครับ นี่คือหินปูน ครบถ้วนแบบเดิมๆไม่ขัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบบเนี้ยบางคนก็บอกว่าเป็นพระเก๊มั่งบางคนก็เก๊เก่าบ้างนู่นนี่นั่น ทุกวันนี้เก๊เก่ามันไม่ค่อยมีแล้วนะครับเซียนเขาก็ไม่ค่อยพูดกันแล้วนะครับก็ให้ทุกท่านแยกแยะแล้วก็ศึกษาด้วยวิจารณญาณในการชมนะครับคำวิจารณ์ผมน้อมรับอยู่แล้วนะครับ แต่ให้มันถูกในหลักนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ลามากันมาแบบที่มันแบบโอ้โหด้อยค่ามากนะครับองค์นี้มีการด้อยค่ากับพระองค์นี้มากนะครับ ดูเนื้อดิครับ แบบนี้แหละครับ พี่ทำเก๊ได้หรือเปล่าครับ ก็อยากกลับไปถามอีกสักรอบนะครับค่าแบบนี้เนื้อจัดแบบนี้ครับนะคุณทำเก๊แบบไหนได้ครับ คุณทำมาเลยครับเนาะวิธีการตรวจมันมีให้เห็นชัดเจนนี่เนื้อในเห็นชัดเจนเห็นไหมครับ ดูให้ชัดๆนะบางคนโอ้โหด้อยค่ากับพระสมเด็จมาก ผมทำคลิปมาหลายคลิปนะครับ แม้องค์นี้ก็ทำนะพอทำคลิปไปไม่นาน บางคนพิมพ์มา ผมซื้อ200ผมซื้อ300พี่นะครับ คนที่รักพระสมเด็จ คุณเห็นสภาพแบบเนี้ย ผมว่ามันดูง่ายมากนะ ไม่ได้ยากเลยครับ การคอมเมนต์แบบนั้นอ่ะ มันบ่งบอกตัวเองเลยได้ชัดเจนเลยครับ ว่าคุณดูพระเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ส่วนตัวแล้วคือคุณดูด้านหลังเลยครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ คุณทำได้คุณทำเลยครับนะผมก็อยากดูของเก๊เหมือนกันนะมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับนะเราสะสมมาเราหาความรู้มา คุณไม่ได้เสียอะไร คุณได้ดูได้ใช้วิทยาในการวิเคราะห์นะครับ ใช้สมองการวิเคราะห์ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ ส่วนตัวคนที่หาความรู้หรือคนที่สะสมพระได้นำความรู้แบ่งปันมาทางโลกโซเชียลต่างๆ เขาต้องเสียเงินเสียหลายๆอย่างนะครับ เสียเวลาเสียความรู้สึกอีกต่างหากนะครับ ก็ ฝากกันครับนะครับ ฝากให้กำลังใจกันไปนะครับ การกดไลค์กดแชร์ของท่านมันเป็นกำลังใจกับพวกเรามากๆนะครับ นะคนเข้าดูเยอะดูน้อยมันไม่สำคัญ นะครับ อยากให้เก็บไว้ ได้ดูไว้เป็นการสืบทอดต่อไป ถึงลูกหลานเรานะครับพระสมเด็จไม่ได้เห็นดูกันได้ง่าย ๆครับ นะผมโชคดีอย่างหนึ่งที่ในช่วงโควิด ผม ได้ซื้อเก็บไว้ค่อนข้างเยอะมากพอสมควร นี่ครับ นะผมก็มีแบบคนดังนะครับนะคนดังเขาไลฟ์กันก็ไม่เห็นเขา โดนดราม่าหรือว่าอะไร มีแต่คนกดไลค์มีแต่คน ปาจิงโกะเนาะ อย่าให้สังคมพระเครื่องมันดู เป็นแบบ ภาควิจารณ์ในทางลบดีกว่านะครับ ต่างคนต่างใช้วิจารณ์ในการชม ใช้จิตใต้สำนึกในการชม แล้วก็ใช้มารยาทในการชม นะครับยังไงก็ฝากเพจพระเครื่องวินาศึกด้วยครับ ใครชอบก็ฝากเข้ามาดูที่เพจได้ครับ เพจที่เฟซบุ๊กบ้านเขียวนะอ่ะไม่ใช่เฟซบุ๊ก บ้านเขียวนะครับนะติดตามดูได้นะครับ ใครชอบก็เรียนเชิญนะครับ วันนี้ก็มีมาให้ดูกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ ถ้ามีคนเข้ามากดไลค์หรือคนเข้ามาดูกันมากขึ้น ผมก็จะนำมาให้ดู ตลอดเรื่อยๆนะครับ หลาย ๆ องค์หลาย ๆ แบบนะครับ ในส่วนที่เราได้ตรวจแล้วเราได้เห็นแล้วเราเห็นความสวยของเขาแล้ว พระพวกนี้บอกได้ตามตรงเลยว่าผมแค่ล้างเท่านั้น และก็เก็บแบบเดิมๆแบบนี้ดูอย่างองค์นี้ครับมีคราบเหลืองอยู่ นะค่อนข้างสวยเลยแหละครับ สมบูรณ์มากเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คราบน้ำหมากคราบเรียกคราบน้ำว่านเนี่ยก็ยังมีอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับนะความรู้มันมีได้มากมายนะพระสมเด็จนะครับ ที่ มีคนกล่าวขานกันมามากมาย ยังไงก็บารมีสมเด็จโตครับ อย่าให้ พระดูด้อยค่าไปมากกว่านี้เลย กับคำคอมเมนต์ของคนไม่กี่คน นะครับ มันดูหมดกำลังใจในการทำข้อมูลหรือหาข้อมูลต่างๆ ในพระสมเด็จนะครับ หรือ ค้นหาในพระสมเด็จหรือสะสมในพระสมเด็จ ยิ่งคุณให้คำว่าด้อยค่า200 150หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ก็ มันดูว่า มีความรู้สึกว่าพระสมเด็จแทบจะไม่มีค่าในสายตาของ คนเข้ามาชมนะครับนะผมเชื่อว่าพระสมเด็จเป็น พระที่ล้ำค่านะครับ ผมก็มาทางตรงทางสายนี้มาโดยตรงในพระสมเด็จ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะใช้วิจารณญาณในการชมทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ